สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThePheach1 นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้จะมาลงเล่นชิวๆนะครับ ยิงไปทั่วแล้วก็ยิงหาของนะครับ เปิดสเต็ปยิงหัวชิวๆนะครับ มาแล้วเริ่มเกมมาเราก็ต้องแปลงร่างก่อนนะ ใครจะมาลงด้วยกันเชิญมาได้นะครับว่างตลอด
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
24 ชั่วโมง มาแล้ววันนี้เราเลือก หา ลงที่บ้านก่อน เราต้องเข้าไปในบ้านหาปืน
ได้ปืนแล้ว
ต้องเร็วกว่าเร็วกว่ามันมาแย่งของเรา เร็วกว่านี้ ไม่เอาไม่ให้ใครทั้งนั้น เราต้องเอาปืนไปไล่ล่าถ้าไม่มีปืนเราจะไล่ล่าไม่ได้ มาเลยพวกแก
ได้ปืนแล้ว
ข้านี่แหละตัวตึง นี่ฟาร์มาส เราฟาร์มาสไปก่อน ฟาร์มาสมันไม่มีการหลบเกิดขึ้น มาดิวิ่งไปไหนล่ะแตกหนึ่งสิ อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งเป็นไงยิง จะลากหัวซะหน่อยโอ้ยใครวะใครวะขอเวลานอกขอเวลานอกโอ้โหเกือบตาย โอ้โหตายละขอว่าไปสักหน่อย ต้องอัพปืนก่อนแล้ว เราแก้แค้นคราวนี้มีกลิ่นอายของศัตรูนี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่นี่เป็นไง
วางอยู่นี่ ศัตรูล้มอยู่ตรงนี้
ใครลาดวะ โอ้โหเพื่อนไม่ต้องช่วยก็ได้ ข้างแก อีกแล้วเพื่อน นี่เนี่ยย้ายไปอยู่ใกล้เพราะเราเป็นตัวเซียนอยู่แล้วเราไม่ต้องเดินไปกับ เพื่อนเลย ต้องหาของก่อนอันดับที่สองต้องหาของ ใครได้ยินกลิ่นอายของคนเอามาทำไมล่ะแถวนี้โอ้โห
ศัตรูถูกกำจัดอยู่ตรงนี้
Double kill.
ชิวๆอีกตัวเพื่อนมันมาเพื่อนมันมาเห็นอยู่แวบๆอ๋อ โอ้ฟาร์มานี่มันลากหัวยากนะแต่มันเร็ว ใครมาแถวนี้คือตายหมด โอ้ยใช่ป่ะมาอีกแล้ว
Triple kill.
มันง่ายเกินไปไหมเนี่ย
Quadra kill.
ใครอยากเล่นลงมาเล่นกับผมได้นะครับ
กำลังยึดคลังแสง
นี่นะครับกำลังชิวเราต้องฝึกไปในตัวนี่กระโดด อ้าวยืนทำอะไรตรงนั้นน่ะ นี่แน่
Dominating.
ยาวไป ยาวไปเพื่อนมาสิมาสิ มาสิ ไม่มีใครยิงข้าได้หรอกแค่นี้น่าจะมีสักตัวนะ ตาม ไป ตามหา แถวนี้มีคนโอ้โหยิงไม่คิดชีวิตโอ้โหเลือกปืนผิด ก็ว่าได้ช้าจังเลย
กำลังยึด
เดี๋ยวแถวนี้มันจะมี คนสองคนเราต้องบันดักวงบีบมาเราต้องขอบวงไว้ นี่ ฟาร์มาสมันดีอย่างนี้นี่เอง ฟาร์มาสเร็วแรงทะลุนรกไปในน้ำมันมีคนว่ายน้ำ อันนั้นแน่นึกว่าจะไม่เห็นหรือยังไง มาสิ มาสิแถวไหนอีกมันต้องมีแถวนี้แหละ สักคนสองคนน่ะ มา ไม่ใช่นี่หว่าเอ้ยข้างหลัง มันยิงกันน่ะเอ้ยวิ่งไปไหนเพื่อน
Wipeout.
โอ้โห ก็สวยนะสิ มีไหม วิ่งไปไหนล่ะ ไม่ให้ยิงดีกว่ายังไงก็ต้องชนะอยู่แล้วน่ะ แกต้องวิ่งหรอกนะ นี่ไง ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่อง ThePheach1 นะครับแล้วเราจะเติบโตไปด้วยกันนะครับขอบคุณครับ Subscribe